เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ขายของดี เพราะหินพระปัจเจกพุทธเจ้า มาเล่าให้ฟังกันครับ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอขอบคุณ ข้อมูลจากหนังสือปาฏิหาริย์หินพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้า จัดทำโดยอาจารย์ทศพลจังพานิชกุล ช่างภาพรางวัลพระราชทาน ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ คุณนฤมลชาวบ้านแหลม ทำธุรกิจเปิดร้านอาหารในตลาดบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี มีเมนูอาหารให้เลือกกว่าร้อยรายการ เคยออกรายการโทรทัศน์มาแล้วหลายครั้ง เมื่อทราบว่าบ้านบุญบวงสรวงลาดพร้าวซอยสามสิบเอ็ด กรุงเทพ มีการจัดแสดงนิทรรศการหินพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้า จึงเกิดความสนใจ และหาเวลาว่างชวนเพื่อนแม่ค้าด้วยกันอีกสามคนมาชมงาน เมื่อเดินดูรอบๆ ก็ได้มาสะดุดตากับ พระสมเด็จทรงกรดเลี่ยมกรอบฝังเพชร สวยงาม แต่วันนั้น คุณนฤมลพกเงินมาไม่พอค่าบูชา ขณะที่กำลังตัดสินใจอยู่ อาจารย์ทศพลจังพนิชกุล ได้เข้ามาในงานพอดี จึงได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณนฤมลและเพื่อนๆ และรับทราบในความต้องการของคุณนฤมล อาจารย์ทศพลจึงให้คุณนฤมลลองอธิษฐานกับพระสมเด็จองค์ดังกล่าว ถ้าหากพระสมเด็จองค์นี้จะเป็นของคุณนฤมลจริง ขอให้ยกพระสมเด็จขึ้นได้ง่ายๆ เมื่อคุณนฤมลยกครั้งแรกผ่านพ้นไป อาจารย์ทศพลก็ให้อธิษฐานใหม่ว่า ถ้าหากพระสมเด็จองค์นี้จะไปอยู่กับคุณนฤมล ขอให้พระสมเด็จมีน้ำหนักมากขึ้น จนสัมผัสรับรู้ได้ ซึ่งครั้งที่สองนี้ คุณนฤมลถึงกับงงมากๆ เมื่ออยู่ดีๆ พระสมเด็จองค์ดังกล่าวกลับมีน้ำหนักมากขึ้นกว่าปกติ จนมั่นใจเต็มร้อยว่า จะต้องบูชาพระสมเด็จทรงกรดองค์นี้ไปให้ได้ แต่ติดอยู่ที่จำนวนเงินที่เตรียมมาไม่พอ และไม่กล้าออกปากยืมเพื่อนที่มาด้วย ส่วนอาจารย์ทศพลท่านก็เห็นใจ จึงลดราคาให้อีก แต่ก็ยังไม่พออยู่ดี ในที่สุดเพื่อนๆที่มาด้วยกัน เห็นว่าคุณนฤมลอยากได้จริงๆ จึงได้ช่วยกันลงขันจนครบจำนวน ทำให้คุณนฤมล ได้อัญเชิญพระสมเด็จทรงกรดกลับบ้านไปได้ในวันนั้น และตั้งแต่ได้พระสมเด็จมา ก็รู้สึกว่ากิจการขายอาหารของเธอ ขายดิบขายดีมากๆ รวมไปถึงเพื่อนๆที่มาด้วยกัน ก็ได้รับแจกหินพระธาตุพระปัจเจกพุทธเจ้าไปบูชา ก็บอกเหมือนกันว่า ช่วยให้ขายของดีจริงๆ กิจการร่ำรวยเพราะหินพระธาตุ คุณขจรเหมือนสุวรรณ เล่าให้ผู้เขียนฟังว่า หินพระธาตุจากเขาสามร้อยยอดนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มาก มีคนหนึ่ง ชื่อคุณเครื่องสายวิวัฒน์ เป็นนักธุรกิจค้าเสื้อผ้าส่งออก หลังจากได้บูชาหินพระธาตุปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งแกะเป็นพระพุทธรูปไปไว้บูชาที่บ้าน กิจการค้าก็เจริญรุ่งเรืองตลอดมา คุณเครื่องสายวิวัฒน์ จึงขอแนะนำว่า ควรบูชาแบบที่แกะเป็นองค์ เพราะจะมีพลังมาก ซึ่งหลายท่านที่บูชาไป ได้กลับมาเล่าให้คุณขจรฟังมากมาย และได้แนะนำเพื่อนๆมาบูชาไปด้วย เช่นคุณไพโรจน์นักธุรกิจจากกรุงเทพ ได้บูชาหลวงพ่อโสธรแกะจากหินพระธาตุไปประดิษฐานไว้หน้าบริษัท ดลบันดาลให้กิจการค้าเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว ปัจจุบัน หินเก่าๆเริ่มจะหายากแล้ว ยกเว้นผู้ที่เก็บไว้นานเกือบสิบสิบปี ที่ต้องการจะแบ่งขาย ถ้าพบหินเก่าๆให้รีบซื้อไว้ได้เลย ปัจจุบันมีเงินหลักหมื่นยังหาซื้อไม่ได้ เพราะเขาจะจำหน่ายกัน สองถึงสาม แสนบาทขึ้นไป พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์